อยู่ที่วิดีโอหรือเปล่า
จับ จับเวลาแล้ว
อยู่ที่วิดีโอหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นซะก่อน
เฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้อง
ใจเย็นเย็นซะก่อน
ชัดป่ะจ้า มือกล้องชัดบ่
โอ้ยครับ
ผัดกะหล่ำแล้วจ้า
จักนักเดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลาก่อน ถ่ายถ่ายโดนโดน
เห็นแม่น้ำบ่จ้า
เห็น เห็นฮอด
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเห็นแม่น้ำบ่
เห็นเห็นแล้วเนาะ เห็นฮอด
เออเออเออไม่ต้องพูดจ้ะ
บ่บ่บ่
เพราะว่า ฟังแม่เฉยๆ มือกล้องพี่น้องเอ้ย กับข้าวรอบค่ำพี่น้องจ้า
อืมบ่ บ่ต้อง
หลายรอบมื้อหนึ่ง <laughs> สองรอบสามรอบถึงพี่น้อง
โอ้ปวดหัวเลย กู
ย่าสิบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อจ้า
ปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวให้มันหมูเพิ่นออกมาเอง
ให้ดีดี
ย่าสิมักไฟร้อนๆจังซี่ล่ะจ้า
ใจเย็นเย็นซะก่อน
ฝนตก ค่อนมื้อเลยมื้อนี้ เดี๋ยวใส่น้ำปลา ใส่หมูนิดนึง เพื่อนจะได้มีความนัว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางเทื่อย่ายกันคนบ่เก่งเนาะ
อือฮึ
แต่สมัยก่อนกับปสี่ จบปสี่ปสี่ก็จักมันไปซุมื้อบ่บ่รู้คือกันแต่สมัยตะกี้เนาะ
จบห้าจบป
ยามเวลาพิมพ์
มันป.
อันนั้นอันนี้บางที
ห้าป. หก
ก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกพี่น้อง เอาแล้วเด้จ้ะ
จบฮอดจบฮอด ป. หกบ่นี่เขาเพิ่นเนาะ
ก็หกที่ตาย
เอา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  จบฮอด ป. หกพู้นเดะเดี๋ยว อ้อ อีหลีนี่แหละ เรื่องจริงนี่แหละ
อาดหมอบังหือมาเลยจ้ะ
หก ป. หกนี่
มือกล้องไม่ต้องพูดอะไรดูกล้องเฉยๆว่าภาพมันสวยไหม ถ้ามันไม่สวยถ้ามันไม่ใกล้ก็ขยับขยับลงมา
อืมอือฮึ
สวยไหม
สวยสวยสวยบ่ต้องแล้ว
ตากล้องเขาไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอก เฉยๆ
อือ เหี้ย
เป็นไดนี่พี่น้อง <laughs> คอว่าแข็งคือเก่าสุดดอก
โอ้ สวย
ผัดกะหล่ำนี่บ่ต้องสุกคักดอกพี่น้องบ่ต้องจนอ่อนอีหลีดอกจ้ะ ปล่อยเพิ่นเดือดแป๊บหนึ่ง ปล่อยเพิ่นกรอบกรอบกรุบกรุบนี่
อืม
บัดนี้ก็สิเอา
อ้อมหอย
น้ำมันหอยใส่ทันตัว ทุกอย่างใส่ไปเบิดแล้วจ้า บ่กล้าตลบอีกหรอกพี่น้องคอบ่แข็ง
อ๋อ
คอมือบ่แข็ง
อืม
ย่านลูกผัวบ่ได้กิน <laughs> เอาแล้ว น้ำมันหอยใส่จักยก สุดยอดแล้ว อาหารครบห้าหมู่แล้วจ้า
อ๋อ ผักเลย เนื้อออกจากกระทะเบิดเลย
นี่ได้แล้วเด้ เถิบกล้องมาใกล้ๆสิลูก
โอ้ เห็น
ลุกมาแล้วจับหูกล้องมา
โอ้เห็นอยู่ เห็นอยู่
เออ เห็นก็ช่างมาถ่ายใกล้ๆจะจบคลิปแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ถ่ายใกล้ๆก็ดูสิ ลงมาเห็นไหม แจ้งดีบ่
เห็น เห็น เห็นเบิด
โอ้ยบอกมือกล้องอย่าพูดว่าซั่น
ถือ
จังซี่ล่ะพี่น้องบ่มีคนถ่ายให้ยาย สุกแล้วจ้า อืม เรียบร้อยขาวจั๊วะพี่น้องจ๋าซ้ำนี่แหละจ้า เสร็จเหรอ เสร็จแล้วจ้า เออ นั่นแหละ ดูสิ เดี๋ยวมาแม่ถ่ายเองทีนี้ เอาบอกให้เปิดแฟลชก็บ่เปิดเนาะ โอ้ย โอ้แม่บังเนาะ โอ้ นี่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟ กรอบๆกรุบๆจ้า บ่ต้องให้เละค่ะ